สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ รายการของเรานะครับอยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาให้กับคุณ ในทุกๆที่เลยนะครับเพื่อที่ความเชื่อของคุณนั้นจะสามารถมีความเชื่อแล้วก็เกิดผลได้อยู่เสมอนะครับ พระคัมภีร์บอกกับเรานะครับว่าเมื่อความเชื่อได้ทำงานในชีวิตของเรา เราก็จะสามารถมีชัยชนะต่อโลกได้นะครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าข้างนอกนั้นนะมีทั้งเสียงต่างๆมีแนวความคิด มีความคิดของผู้คนเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกับถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งถ้อยคำของพระเจ้านะครับเป็นความจริงอยู่เสมอครับ ดังนั้นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ชีวิตของเราความคิดของเราเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกับถ้อยคำของพระเจ้า เพื่อที่จะให้เรานั้นนะครับสามารถดำเนินชีวิตบนเส้นทางแห่งความจริงได้ต่อไปนะครับ แล้วก็พระคัมภีร์นะครับก็บอกไว้ว่าความจริงนั้นจะปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระนะครับ ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ด้วยกันในวันนี้นะครับผมจะอ่านให้คุณฟังในพระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อที่12นะครับ พระธรรมโคโลสีบทที่1ข้อที่12ครับ ซึ่งในพระคำตอนนี้นะครับได้เขียนขึ้นไปถึงคริสตจักรซึ่งบังเกิดใหม่แล้วนะครับ พระธรรมตอนดังกล่าวบอกไว้ว่า ให้ขอบพระคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้เราทั้งหลาย สมกับที่จะเข้าส่วนได้รับมรดกด้วยกันกับธรรมิกชนในความสว่าง ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับมีพลังมหาศาลเลย เพราะว่าได้พูดถึงสิทธิพิเศษที่เรามีอยู่ในพระคริสต์ในฐานะที่เราเป็นลูกพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์ได้พูดกับเราอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเรานั้นมีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณ นั่นก็คือมารซาตานครับ ถึงแม้ว่ามารซาตานเองจะไม่มีสิทธิอำนาจหรือไม่มีพลังอะไรอีกแล้วแต่กลยุทธ์อย่างหนึ่งนะที่มารซาตานจะใช้เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรานะตกเป็นทาสแล้วก็ไม่มีชัยชนะก็คือ การโกหกเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกด้านหนึ่งนะครับที่ มารซาตานมักจะโกหกเราอยู่เสมอนั่นก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยมีคุณสมบัติไม่เพียงพอในพระคริสต์ นะครับเราจำเป็นจะต้องเข้าใจ แล้วก็อย่างลงลึกมั่นคงในความจริงนี้ว่า เมื่อพระเยซูคริสต์ได้สละพระชนชีพบนไม้กางเขน พระองค์ได้จ่ายราคาชดใช้ อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ราคาที่จะต้องชดใช้เนี่ยมันครบถ้วนหมดแล้ว และด้วยเหตุผลนี้เองพระคัมภีร์จึงยืนยันขัดแย้งนะครับต่อต้านคำโกหกของมารซาตานบอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจึงมีคุณสมบัติที่สามารถจะมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นความจริงของข่าวประเสริฐที่เต็มไปด้วยพลังเลยนะครับ การเป็นคริสเตียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามนุษย์จะต้องสร้างความประพฤติที่ดีเพื่อที่จะมีคุณสมบัติที่ดีสำหรับพระเจ้านะครับ และนั่นก็ไม่ใช่วิธีการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราด้วย แต่เราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตออกไปจากพื้นฐานที่ผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระเจ้าจึงทำให้เราเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว เมื่อเราวางใจในพระองค์ ดังนั้น เราก็มีคุณสมบัติที่จะไปสวรรค์ได้ไม่ใช่เพราะเราดีแค่ไหนนะครับแต่เป็นเพราะว่าเราเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ แล้วก็หลักการความจริงตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ ในพระพรด้านอื่นๆด้วยโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับตอนนี้คุณมีคุณสมบัติ ที่จะมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตได้ ความประพฤติภายนอกอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ เราก็อาจจะยังมีจุดอ่อนมีความน่าท้าทายบางอย่างที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสิ่งเหล่านั้นในชีวิตนะครับ แต่นั่นน่ะก็ไม่สามารถที่จะมาลดคุณสมบัติของเราได้จากการที่จะมีการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิต นะครับแต่อย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้คุณเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับคุณบนไม้กางเขนนะครับ หลายๆคนก็สงสัยเนาะเอ๊ะ ฉันนี่มีคุณสมบัติที่พระเจ้าจะรักษาฉันไหม ฉันมีคุณสมบัติที่ดีพอที่พระเจ้าจะอวยพรฉันไหมนะ และตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นสงครามความคิดนะครับที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนเนาะ หลายๆครั้งเนี่ยผู้คนอาจจะมองดูอดีตตัวเองมองดูความผิดพลาดในอดีตนะ ที่เกิดจากจุดอ่อนต่างๆในชีวิต แล้วตรงนั้นนะมารซาตานก็เริ่มจะโกหกเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่คุณจะมีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะมีการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิต มันไม่มีทางเลยที่คุณที่จะดีพอให้พระเจ้ารักษาโรคให้คุณหรอก คือมันคือช่วงเวลาที่คุณต้องยืนหยัดแล้วก็ปักหลักอยู่กับความจริงของพระเจ้าครับ เพราะในข้อนี้ข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเหมือนมาสร้างคุณสมบัติให้กับตัวเราเอง แต่ข้อนี้บอกว่าขอบคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้เรานั้นมีคุณสมบัติหรือสมกับที่จะได้รับมรดก ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าได้ทำให้เราเรียบร้อยแล้วเสร็จไปแล้ว นะครับฉะนั้นก็อย่าให้เราดำเนินชีวิตคริสเตียนโดยคิดว่า เราต้องประพฤติดีเพื่อให้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อพระเจ้านะครับ เพราะ ถ้าคุณไปพยายามทำอะไรบางอย่าง ที่พระเจ้าทำให้คุณเสร็จไปแล้วเนี่ยในความเป็นจริงแล้วนะครับพระคัมภีร์บอกว่าให้เราเนี่ย ขอบพระคุณเห็นไหมครับ บอกว่าขอบพระคุณเลยนะ ขอบพระคุณต่อพระบิดาผู้ทรงทำให้เรามีคุณสมบัติที่ดีแล้ว เมื่อคุณขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะครับ สำหรับคุณสมบัติที่ดีอันนี้เนี่ยที่พระองค์มอบให้กับคุณ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ถ้าทำแบบนี้แล้วนะครับคำโกหกของศัตรูก็จะไม่สามารถที่จะเกิดผลในชีวิตของคุณได้เลย วันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน จะทำอะไรก็ตามนะครับให้เริ่มขอบคุณพระเจ้าในใจของคุณ หรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับอาจจะพูดออกมาด้วยปากของคุณเลยให้เราบอกว่า พระบิดา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทำให้ลูกมีคุณสมบัติที่ดีแล้ว ที่ได้เป็นลูกของพระองค์ ที่มีการทรงสถิตของพระองค์ ที่มีพระพรของพระองค์ แล้วลูกก็มีคุณสมบัติที่จะได้รับการรักษาให้หายลูกมีคุณสมบัติที่จะได้รับการนำโดยพระวิญญาณของพระองค์ และในขณะที่คุณกำลังขอบคุณพระเจ้าแบบนี้นะครับรับรองเลยครับ คุณก็จะเห็นสิ่งที่มีพลังเกิดขึ้นในชีวิต เพราะว่าการขอบพระคุณในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับคุณโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นภาษาของความเชื่อครับ แล้วก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราได้แสดงความเชื่อออกมาด้วยนะครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับ ผู้คนก็เชื่อว่าคุณจะต้องทำอันนั้นคุณจะต้องทำอันนี้ก่อนนะ คุณจึงจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับพระเจ้า แล้วหลายครั้งนะผู้คนก็จะเรียกการกระทำแบบนั้นว่าความเชื่อแต่จริงๆทราบไหมครับว่าอันนั้นน่ะมันไม่ใช่ความเชื่อเลยครับ มันเป็นการไม่เชื่อต่างหากเพราะเมื่อคุณพยายามที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับคุณเสร็จแล้วด้วยตัวเองเนี่ยมันก็กลายเป็นความไม่เชื่อนะครับ ดังนั้นความเชื่อง่ายๆเลยก็คือการขอบคุณพระเจ้าครับขอให้คุณขอบคุณพระเจ้าเถอะครับที่การหายโรคเนี่ยเป็นสิทธิของคุณแล้ว ความโปรดปรานก็เป็นของคุณแล้ว พระพรของพระเจ้าก็เป็นของคุณแล้ว สติปัญญาของพระองค์ก็เป็นของคุณแล้ว และเมื่อคุณมีทัศนคติแบบนี้อยู่เสมอนะครับ คุณก็จะรู้สึกประหลาดใจเลยนะครับว่าความเชื่อทำงานง่ายมาก และคุณก็จะเห็นพลังความจริงในข้อนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณนะครับ ผมก็อยากจะได้ย้ำเตือนความจำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าวันนี้ความจำเป็นความต้องการของคุณจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะต้องการความช่วยเหลืออะไรจากพระเจ้าก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหายโรคนะครับ การจัดเตรียม การมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต มีสติปัญญาและก็สันติสุข ไม่ว่าคุณจำเป็นอะไรก็ตามนะครับ อย่าลืมนะครับว่าพระเยซูทำให้คุณมีคุณสมบัติที่จะรับจากพระเจ้าได้ทั้งหมดเลย คุณเพียงแต่ต้องเชื่อ เปิดใจรับเอา แล้วก็ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ วันนี้ลูกขอขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาบนไม้กางเขนนั้นอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ลูกไม่สามารถที่จะจ่ายราคาตรงนี้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ด้วยกำลังของลูก แต่สิ่งที่ลูกไม่สามารถที่จะทำได้ พระเยซูได้ทรงกระทำให้กับลูกสำเร็จแล้ว วันนี้ลูกเปิดใจรับความจริงนี้ เป็นไปตามถ้อยคำของพระองค์ ว่าพระองค์ทำให้ลูกมีคุณสมบัติที่ดีแล้ว และลูกขอขอบคุณพระองค์ที่ในขณะนี้ในพระคริสต์ลูกมีคุณสมบัติที่จะไปสวรรค์ ลูกมี ความชื่นชม ยินดี มีสิทธิที่จะหายโรค มีคุณสมบัติที่จะมีสันติสุข ในทุกๆด้านของชีวิตลูก วันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระบิดาที่พระองค์ทรงกำลังทำสิ่งดีๆมากมายในชีวิตของลูกและผ่านชีวิตของลูกออกไป และทำให้ลูกอยากที่จะถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าความจริงของพระวจนะพระเจ้าในวันนี้นะครับ จะให้ความมั่นใจกับคุณผู้ฟังว่าคริสเตียนผู้เชื่อไม่ต้องพยายามที่จะทำอะไรต่างๆเพื่อให้พระเจ้า ยอมรับนะครับ แต่ว่าการเชื่อสิ่งที่พระเยซูได้ทำเสร็จสิ้นแล้วบนไม้กางเขนนั้นทำให้คุณเป็นผู้ที่ มีคุณสมบัติในการถูกยอมรับในการได้รับพระพรอันครบบริบูรณ์จากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ